สดีครับพบกับผมสามยอดคัดมวยเด็ดนะครับวันนี้นะครับใครที่ยังไม่มีช่องทางติดไปนวมไปกับเราวันนี้นะครับหรือต้องการเข้ากลุ่มมวยหู15เซียนกับทางเรานะครับสามารถกดเข้ามาดูที่หน้าโปรไฟล์กันได้เลยมาดีกว่าครับผมศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับผมศึกนี้นะครับคู่แรกนะครับผมให้ไปที่อิคคิวสั่งนะครับสอสระชีพนะครับซ้อมมา1เดือนนะครับฟิตเต็มที่ร่างกายเยี่ยมนะครับมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับนอกในดีต่อยหมัดฟันศอกแรงนะครับมาที่คู่ที่2กันเลยดีกว่านะครับผมให้ไปที่เพชรเดือดนะครับซ้อมมา5สัปดาห์ที่ PK แสนชัยมวยไทยยิมฟิต 100% นะครับมวยเข่าในเหนียวขวางหน้าโยกแทงเหลี่ยมเชิงดีนะครับหมัดศอกแรงเดินดีด้วยนะครับผมมาที่คู่ที่3กันเลยดีกว่าประเสริฐชัยนะครับผมซ้อมมา3สัปดาห์ที่ศรีสะเกษร่างกายดีความฟิตเต็มที่นะครับมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องตั้งเตะขวางหน้าแทงลูกตั้งลูกตีดีนะครับมวยฉลาดใครนะครับที่สนใจจะติดไปนวมกับเราวันนี้นะครับหรือเข้ากลุ่มมวยหู15เซียนกับทางเรานะครับสามารถกดเข้ามาดูที่หน้าโปรไฟล์กันได้เลยนะครับ